เรื่อยๆนี่
เออยายกลัวเลย
เราพาไอ้ดูต้อง
พายายไปเดินอะไรล่ะ
มัน เราพาไปไปตรงนี้
ไหนไปเดินสะพานเหรอ เหมือนเขาคายลูกเสือเลยอะโนหันหน้ามาหน่อยสิรอยายด้วย ยายกลัว เอาไปไป ไปเลยไปเลยไปเลย
มา ไอ้ยาย
ไปทางไหนอีก
อืมก็
แล้วทำไมหลายด่านจังเลยอะ รอยายด้วยสิ
เขาเขาทำแบบนี้อ่ะ
เหรอเขาวิ่งด้วยเหรอ
อิน
ว้ายไปปีนได้ไงก็ตก
มาตอนนี้
ไปทางไหนไหนยายไม่รู้
ยายอยากไปทางนั้นอ่ะ
เฮ้ยไปไม่ได้ไม่ลงไม่ลง
อืม
ว้าวโอ้ยโนโนยายไม่กล้าไปเลย
ลูกเก้ ลูกเก้ที่เดียว
เออ ไปทางไหนอีก
ทางนี้
ไหน
ทางนี้
ทำไมหนูรู้หมดทุกอย่างเลยอะ
ทางนั้นไปไปไม่ได้ค่ะตาจ๋า
จ๋าทางนั้นมันไปไม่ได้เหรอลูก
เห็นไหม
ไหน
นั่น
หมูก็ห้ามให้เด็กไปเหรอ โอเคเราไปทางโน้นกันดีกว่า
มา
โอ้ ว้าวอโนไต่สะพานเชือกแล้ว
อ้าวตาก็ขึ้นได้เหรอ ตาดูไป ดูไป
ดูป้ายดูป้าย <laughs> ก็บอกให้ตาดูป้าย
ไม่ใช่ เธอต้องลงเธอต้องมาตรงนี้ อะไร
ไปไหนไปทางไหนไปทางไหนยายไม่